ครับนมัสการครับนมัสการครับ
เจริญเจริญเจริญอยู่เย็นเป็นสุข
ค่ะคนสาธุอันทำบุญน้ำปูเนาะค่ะเนาะปูใส่ส่วนตัว
ครับสาธุครับปู่ครับ
ค่ะ บ่ได้ค่ากระปัวกาแฟเนาะปูเนาะ
จะไปออกเน็ตเด้อล่ะ
คือยินข่าวว่าปูฝันคักแต่ค่ะปู
จะไปออก มันฝันอยู่แล้วมันจะเป็นเลขบ่ล่ะถ้าฝันเป็นเลขมันดีตัว
โอ้ก็สิบ่เป็นอยู่บ่ค่ะ แต่เก่าปูฝันก็คิ้วอยู่เดะ
ครับ อะไรที่ว่าหกหกเขาถูกกันเป็นแสนเนี่ยนะครับปู่
อืม
เอาแบบ
เนี่ยคุมที่เป็นออกบ้านนี่แหละ
อ่า
ถือหกหก
อืม
ถือศูนย์สองถึงละ
ป๊าด
เพิ่นได้เป็นแสนติครับปู่
ตึ้ง
ไม่แสนกว่าพุ่นตัว
โอ
ป้าดดวงเพิ่
้
ไปสัมภาษณ์ตรงนี้เรา
นดี
อืม
กระเทยเราเป็นกระเทยไปสัมภาษณ์
อืมเราสิให้สัมภาษณ์บ่ล่ะปู่
อืม
ผู้ใดล่ะปู่
บ่รู้จักเพิ่น
ไปถ้าถือเลขไรนี่ไปถามในบ้านนี่รู้จักหมดที่
บ่แม่นเจ้วอนั่นบ่
อืม
ซ่ากัน
โอ้
โอ้เจ๊ว่าล่ะ
<laughs>
บ่แม่นเจว่าดิ
เอาคนละคน
บ่
อ๋อบ่แม่นบ่ครับปู่
นะครับ
แม่น
บ่บ่
บ่แม่น
เออมีอีกบ่ปู่
เอ้า อยู่คุ้มไหนครับปู่ครับ
คนบ้านนี้เจว่าเราบางแต่คุมที่เป็นออกบ้านนี่
คุ้มโนนนะครับโอ
งวดนี้
โอ้กระเทยติครับปู่
้
เทย
โอ้เพิ่นฝันคิ้วบ่ปู่
เล่าสิต้องเล่าติเราไว้เล่นคักปานนั้นแม่นบ่ซั่น
อืมภูมิบ่ค่ะเราบ่เคยเล่นคักปานนั้น
เราก็เล่นอยู่บัดเราก็บ่ทุ่มเราก็เล่นไป
อื
ก็สิคักตัวเราก็สิทุ่มได้แสนกว่านั่น
ม ค่ะ
ฝันคักฝันมั่นใจเนาะครับปู่
อืม
กับหกหกบ่ได้กลับเนาะเอาล่ะก็ได้
ข้อยไปซื้ออั่นสองสามสามสองข้อยว่ามันเลขมันออกศูนย์สองครับโอ้ยงวดผ่านมาแหมซื้อเลขยังซื้อ
อืม ค่ะ
ยังบ่ซื้อ
งวดนี้ฝันจั่งใดบ่ค่ะปู่
มาไปเอาบุญม่วงนั่นบ้านใกล้กันนั่นน่ะย่างไปย่างมาไปขี่ใส่อั่นเหี้ยติดขาเจ้าของหาข้างหลังแหม
โอ้ปู่ขี้เหี้ยในความฝัน
เทิงสิสวดมนต์เทิงสิบ่ทันเทิงสิหาข้างล่างขี้เจ้าของออก
อืม
แต่ก่อนบ่แม่นฝันจั่งซี้ซุเที่ยมีแต่แนวได้เด้
อืม
เคยฝันแล้วว่าว่ากูบ่ซวยเนาะฝันขี้ใส่เจ้าของซั่นดอก
อืมค่ะ
อ่า
สิเป็นโชคหั้นล่ะ
คันมีแนวได้มันทันได้มาแล้วเด้มื้อเช้าก็ไปเอาทองเขาเจ้ามา
บัดนี้ปู่อายุเท่าใดค่ะ
ฮะ
อายุเท่าใดค่ะปู่
หกสิบเจ็ด
หกสิบเจ็ดย่างหกแปดเนาะ
เออ ปีหน้าก็หกแปดแล้ว
ปู่มักตัวใดซั่นเดะงวดนี้
มันคือบ่ทันมัก
ใส่ขาสิบ่เป็นขาสิบ่เป็นหนึ่งบ่
จั่งว่า
ผู้เที่ยเขาเจ้าขานี่เจ้า
ขา เหี่ยใส่ขามันสิเป็นเก้าหนึ่งมั้งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งบ่ปู่
ปูเนาะ
อืมปู่ก็เป็นพระ
นี่ล่ะเขามักกันหลักสูงยามใดลงต่ำปั๊บ
<laughs> แต่ปู่มักหลักสูงมันลงต่ำแล้วแม่นบ่ค่ะปู่
นะ
อืม
ตู้สำล้อพาข้อยไปหนองหันดิถือเด้ถือเงียบติ๊ก
โอ้เพิ่นได้เพิ่นก็ถือคือกัน
จน เพิ่น
พ่อเตี้ยแหล้วเนาะ
วันนี้โอ้ยบ่ตัวดอกปู่ว่าซั่น
เออมาบ่ทันบัดนี้
บอกซะดอกว่าซั่นถืออยู่อั่นหกหกได้อยู่ว่าซั่นเพิ่นน่ะ
นั่น
ก็ดีใจนำล่ะข้อยบ่เอานำดอก
ผู้ขับสามล้อให้เพิ่นเมือแล้วบ่
ผู้ ทั้ง
โอ้ยเราเว้าดีคือหยังเด้เราฝันพ่อเตี้ยงวดนี้เพิ่นบ่ทันได้อีกบ่ปู่
จักมีศูนย์อยู่
ศูนย์ศูนย์หยังล่ะปู่
นี่ล่ะจักศูนย์จักศูนย์
ย้านมีศูนย์ติค่ะปู่
อืมย้านมีศูนย์
สิศูนย์เจ็ดไปกัน
ศูนย์เจ็ดอืม
ว่ามันขึ้นแห้งกว่าเมื่อวานนะ
ขึ้นจั่งใดก็ปู่
ขึ้นอยู่นี่ล่ะหูหลุมนี้ตัวพระ
อืมปู่ก็เลยว่าเป็นตามีศูนย์
มันขึ้นมีศูนย์อยู่
อืมศูนย์เจ็ด
ปู่ก็เป็นเจ็ดเนาะ
อืมปู่เป็นเจ็ดศูนย์เจ็ด
อันหกเจ็ดเอานำอายุติ
อายุ อายุปู่เนี่ยผีแต่ค่าเจ้าของเนาะ
โอ้เจ้ามาแต่เมื่อวานก็ดีเนาะข้อยเขาเจ้าเลี้ยงปู่เช้านี่
โอ้ยอยู่ไสค่ะ
ในบ้านนี่แหม
มาเลี้ยง
เพิ่นได้
จั่งใดก็
ปู่
ตัวใด
บ่ทันได้ถามแล้วเขาเจ้าเลี้ยงมื้อเช้านี่มื้อรุ่นบัดนี้ผัวกับเมียคู่หนึ่งก็ลงน้ำพวกเจ้าบ่เบิ่งในเน็ตพวกเจ้าติ
อืม
ไปตึกปลาก็มีแต่รุ่นเก่ากึกตัวโดดออกกันอยู่ที่บ่ทันออกโรงพยาบาลอยู่เลย
อืมตกน้ำ
ผัวโดดนำเมียเอาเมีย
อืม
แต่เป็นผู้หญิงคือกันบ่ยังหม้องหันตายแต่ก่อนนี่สองเด้
ห้วยนี่บ่ค่ะ
สายห้วยนี่น้องสาวข้อยว่าตายอีกสองคือกันเด้
ห้วยอั่นหนองเอียดนี่บ่
ห้วยมันเออห้วยสายนี่ละ
สายหนองเอียดนี่
บัดนี้เป็นหลายสิบปีแล้วที่ห่าวขึ้นอีกแล้วบัดนี้ข้อยก็ได้บอกว่าให้หาพระไปถอดเด้อน้ำทีน้ำทางถนนถอดห้วยมันยังบ่ถอดตายหลายตัวนั้น
อืม ปู่ไปถอดบ่ได้บ่ค่ะ
เขาเจ้าบ่ม่นเนาะ
โอ้
แต่ศีลเฮาสิถึงบ่ถึงผีบ่นั่นศีลบ่ถึงก็แพ้เจ้าของนี่นั่น
อืม โอ
อื้ ม
จักหน่อยก็สะเงาะสะยะเข้าตัวศีลบ่ถึง
หวยเอาคน
ถ้าศีลถึงเขาก็ย้านเฮาตัว
ต้อง
อืม
แข็งแก่กว่าเขาคันอ่อนกว่าเขา
เนี่ยพอไปว่าหั่นโอ้มีเพิ่นนี่แปลกกว่าหมู่เงียบติ๊กกินบ่มีเหรอขนาดเผาธรรมดาเผาคนนี่กินไหม้แม่นบ่
อืม
บ่มีแหม
อืมเอ้าคนตายใหม่ๆบ่ปู่นี่
แล้วว่านตัวไงพระเขาแหม
อืม
อืม
เรากินเหล้าหลาย มันพังหมดทั้งในจังซี่คนอายุน้อยเลยจังซี่เลี้ยงเขาเด้อ เลี้ยงเขารถ บ่เงินทอปู่ดอก
อือฮึ
ปู่บ่กินเด้ เป็นหยังปู่บ่กินติ
ค่ะ กินเหล้า เล่งเขาโลด
ปู่กินบ่ได้ปู่เป็นพระ
อืม
แม่นว่าซั่นแต่ปู่ท่านเป็นพระกินจนน้ำทางจนได้มาบวช
ค่ะ <laughs> พูดกันกิน
เอาอยู่กรุงเทพสี่ทุ่มเขาพวกโรงงานเลิกย่างขวมหัวใส่แล้ว
อืม
แล้วมันผัวไผน้องไปข้างทาง
อืม
ผู้เมียมาถามแม่เจ้าว่าแม่น ค่อยไปบ่ไหว
อ่า ปู่ได้หนีมาบวชย้อนว่าเนี่ย
มีแต่อย่างไรเนาะ
อืม
ไปอยู่ยัง
ย้อนเรานี่แหละปู่
เศร้าได้ย้อนมาบวชเนาะ
โอ้ย
อืม
ค่ะปู่
ตัดสินใจอย่างนี้
อืม
ค่ะ
บ่แม่นว่าไผคุ้มบวชที่
ปู่อันผีภูมิวัดเฮานี่บ่มาต้องบ่
ขี้ลายแท้กูนั่นดอก ต้องวาดก็ต้องนะ
อุ้ยต้องแบบใดปู่
ต้องสิขาพานนำกันหรอก
<laughs> ศูนย์เลยเป็นศูนย์เจ็ดบ่ปู่
เออ
อ๋อ
มาหาเฮาเนี่ยมาเศร้าดึงน้ำไปใส่มีหยังมีหยังก็บ่ปากดอก
เออ
ขนของมาเบิ่งเบิ่งหมดเลยว่า เอามันสิมาเป็นเจ้านายกูมาจะไสดอกดอก
อืม
ทีนี้นี้เด้อซั่นดอก
ค่ะ
พาพี่น้องกันนี่ล่ะ
ไปขี้กัน
ผู้อื่นก็บ่กล้าเว้าดอก บวชก็มาได้มีวิทย์
โยมแม่ออกเพิ่นก็สิบ่ถูกเลขอยู่บ่ผู้เพิ่นมาจากงานเช้ามาบ่ทันจักเที่ย
มันเขาเจ้าบ่เว้าดอกบ่คือแต่ก่อนซุมื้อนี้ผู้ใดถูกถ้าถูกซ้ำนิดๆหน่อยๆเขาเจ้าเงียบติ๊กก็แต่พระก็ยังเงียบเนาะที่บอกไว้รู้จักแต่
ติ อืม
อืม
สำล้อสังกะรีก็ยังเงียบเนาะ
ครับ
ติ
บ่ขวาเด้ยัง
โอ้ ถูกอยู่แต่หั้นเงียบบ่บอกเด้ว่าตัวใด
โอ้แต่ก่อนนี่ซ่ากันตัว
อืม
เดี๋ยวนี้บ่ซาเลยบ่ปู่
บอกว่า
บ่มีไผเว้าให้ฟังเลย
บัดรู้จักรู้จักมาตอนบิณฑบาต ขนมนมเนยพุ่นดิผู้บ่ถูก
เพิ่นถูกหลาย
เพิ่นบ่ปากดอก
<laughs>
รู้จักเบิดตัวบ่ถามยากเด้
อา
เบิ่งตอนเพิ่นมาบิณฑใส่บาตรมาตักบาตรติค่ะปู่
อืม
อือ
ปู่แล้วเลขกระเทยที่ว่าถูกเป็นแสนนี่เขามาบอกปู่หรือยังครับผม
เขาได้แล้วไป
มันอยู่คนละ ข้อยเป็นบิณฑบาตทางนี้
ครับ
ทางนั้นก็บ่ไป
อืม
ถ้าไปรู้จักคักนั้นรู้จักจันยิดในบ้านบ่
ครับ รู้จักครับ
นั่นล่ะหมู่เขาเจ้า
โอ้
เลาล่ะมาเว้าโอ้ยลงเน็ตจั่งซี้
ครับ
เอาโอ้ดอก
อืม
โตโตเจ้าถูกแท้ๆก็บ่ปากดอก
ครับ
เขาเจ้าถูกอยู่แล้วเจ้านี่เขาเจ้ายังบ่ค่อย ฮะ
ตัวนี้ก่อนเนาะปู่ซั่น
เอา
เอาตัวใดล่ะปู่
มีตัวใดแน่ปูบาดนี่ปูมักตัวใดแน่ปู
อืม
สัญญาณบ่ดี
เอาเอาตัวมักเนาะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
เอาตัวบักศูนย์เจ็ดนี่
ศูนย์เจ็ด
ตัวปู่มากศูนย์
ศูนย์เจ็ด
เจ็ดนะ
เออ
เจ็ดเนาะค่ะ
ครับตัวที่ หลวงปู่ชอบนะ
แต่ว่าฝันว่าได้ไปม่วงนี่ มันมักสิมีศูนย์กับสามเด้
ศูนย์สาม
เทื่อก่อนคือกันก็ฝัน มันออก
ปู่มักจะมีศูนย์กับสามค่ะปู่
มันออก มันมักสิแต่ว่าบ่มานำกันเด้
อ๋อ
บ่มานำกัน
ตัวใดก็ปู่ บ่มานำกันน่ะ
ศูนย์กับสาม
ศูนย์กับสาม
คือปู่ว่าคันปู่คันปู่ฝันว่าได้ไป
มัน
บ้านม่วง
อืม
เลขมันมักสิมีศูนย์หรือสามแต่ว่าบ่มานำกัน
ศูนย์กับสาม แต่ก่อนน่ะ
ศูนย์กับสาม
ถ้ามันสิเป็นมันเป็นสามหกไปจั่งซี้นะ
อ๋อค่ะ
มันสิเป็นสามหก
เอาสามหกน้ำบ่ปู
สามหกนำ
ห้วยอันนี้แต่ก่อน
แต่ก่อน
โอ้แต่ก่อน
แต่เดี๋ยวนี้มันสิไปนำกัน
แต่ศูนย์สามมันบ่ไปนำกันจักเที่ยปู่ว่า
ศูนย์สามไม่มาด้วยกันนะครับ
พุทธิตะกี้ตะกี้คันแม่นก็แม่นสามหกติค่ะปู่
สามหกบัดนี้ก็
ตะกี้เนาะ
สามหกหกสามไปจั่งซี้แต่กี้แต่ก่อนนี่
ศูนย์สามเอาบ่ปู่บัด
ค่ะ
ไม่ถ้านั่นก็ไว้รถน่ะเนาะ
อืม
มันได้เขียนแล้ว
อืมปู่ได้เว้ามาแล้ว
คือมันคือออกศูนย์สองนั่นล่ะ
บ่บ่แน่ดอกปู่แต่ตัวเก่าก็ออกบ่เซา
ข้อยเครียดตัวมันออกสิบสองแล้วมาออกศูนย์สองนี่นะติ
สามหกก็ไปเขียนสามสอง
สามหก
เรามักสามสองเนี่ยเราเขียนเลยเนาะ
สะดวก
ไปหลายนะ
เจ็ด
โอ้
นะครับ
ข่อยพันหกสามได้บาทนี่
อืม
ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดเลขปู่เขียน
เพิ่นกลับให้พร้อมไหมปู่
ไปรถนั่นเนาะ
ดินนะครับ
สงสัยภูมิอยู่นี่ต้อง
ครับ
อืมว่าสิเขียน
อืม
เออ
สามหก
มื้อวานนี่เราขึ้นนี่เรียกว่า
สองคนเลยดินี่เบอร์อะไรนี่
ภูมิอยู่นี่ขึ้นนึกว่าพอดี
อืม
ศูนย์ให้พระนำกัน
อืมก็เลย
เขาเจ้าขึ้นเด้อแม่นข่อยเด้
ครับ
อืม
ที่แรกเรามาดึงนางแล้วข่อยก็ซื่อๆเด้